ปวดเยี่ยวจังเลยเว้ยไปเยี่ยดียปาก้อยดีกว่าเฮ้ยสบายจังเลยเฮ้ยรู้สึกเย็ยนหลังวาบเลยว่ะ ไม่มีอะไรนี่หว่าเฮ้ยไปดีกว่ามึงกล้าเยี่ยวใส่กูเหรอวะตายซะเถอะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นละโยมมีเรื่องอะไรเหรอเกิดเหตุฆาตรกรรมครับหลวงพี่ผู้ตายถูกตีคอหักนอนตายอยู่ในดงกล้วยคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงคอหักตายงั้นละโยม ไม่แน่อาจจะเป็นฝีมือของผีตานี้ก็ได้นะผีมันมีจริงด้วยเหรอครับหลวงพี่ใช่วัดเราเลี้ยงผีตานี้ไว้หนึ่งตัวเอาไว้ปกปักรักษาวัดอย่างนี้วัดก็ผิดนะสิเด็กที่ตายคนนี้อาจจะทำให้เขาไม่พอใจก็ได้ พวกโยมรีบออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวใครเป็นหน้าที่ของโปริึงๆดีกว่านะโยมโปได้ครับ แกไปยกหัวฉันจะยกขามันเองได้เลยครับหัวหน้า พวกแกจะทำอะไรเฮ้ยเสียงใครวะแกได้ยินปะไม่ได้ยินอะไรเลยครับไม่ได้ยินได้ไงวะเมื่อกี้เสียงผู้หญิงอะ ชัดมากเลยช่างวันเดวี่เราทำงานของเราให้มันเสร็จดีกว่าไอ้เปียข้างหลังมึงอะไอ้วะ อะไรวะพี่ไหนพี่ไม่เห็นมีอะไรเลยเฮ้ยพี่กล เดี๋ยวผมมาละเ่๊ะผมปวดเยีวอะเอ้ยเอเปียมานรีบร้อยของมันวะ ของกูเฮ้ยอะไรเนี <pentru> ่ยผมแค่มาเก็บศพเฉยๆครับแกบุกรุกเคของฉันตายซะเถอะ พี่ไก่จะเป็นยังไงบ้างวะไปดูหน่อยดีกว่าชิบหายแล้ว พี่ไก่เป็นไรไหมพีม่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยกู้ภัยคนนี้เกิดอะไรขึ้นวะเขาเป็นลมเลืกเปล่าเปล่อยาดมมาดิ <S <S บ้าน่ะนี่เขาอย่่หายใจแล้ว <S 2> <S 2> เอาไงกันดี อะไรวะเนี่ยตาฝาันเลยไงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เอา้าหลวงพี่แม่เป็นอะไรไปชิมายแลวอย่าบอกมะว่าชีตานี่พาไกลหนีกันเร็ว เย่แล้วครับท่านเจ้าอ่ะเกิดอะไรขึ้นเลยกตีตานี่มนันมาอีกแล้วครับไล่ฆ่าคนไปทั่วเลย <S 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 เอตอนนี้อาตามากำลังนั่งทำสมาธิอยู่ไปแจ้งตำรวจเถิดอ้าวเอาก็เ,าเลยครับ ได้ครับเจ้าอ่ะเออมิตานีบัตรนี้กำแหงอ,อีกแล้วเงี้ยลิอ้อาวนมัสการครับหลวงพี่ไปไหนมาครับ ทำไมดูรีบๆสะบงติวมาตั้งแต่ไกลเลยนะเขียแล้ววะ่ะตอนนี้อะตานียอารวาทีวัดใหญ่แล้วช่วยอตาตมาด้วยนะโยมตาน,นีอะไรนะหลวงพี่ผีไงโยมผีตาน,นี่พี่มันอยู่ในต้นกล้วยวอ่ะเอนี่หมวดจันเออว่าไงวะ เอาหลวงพี่ไปตรวจเยี่ยวดิไม่รู้เสพย,ยามาหรือเปล่ามาบอกว่ามีผีที่วัดเฮ้ย hey, ผีไม่มีจริงนะเว้ยถ้ามึงไม่เชื่อก็อยล่ลบหลูแล้วกันนี่โยไม่ใช่อาตมาเหรออาตมาจะพาไปดูเองได้นำไปเลยผีมันเป็นตัวยังไงวะอยากรู้จริงๆตามมา